ในเช้าวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนะครับ ผมกำลังรดน้ำให้น้ำส้มโอทับทิมสยามที่เราปลูกไปหลายเดือนแล้วครับ ปลูกจากกิ่งตอนแต่ว่าต้นเขาก็ไม่งามไม่ไปไม่มาสักทีเนื่องจากว่า บริเวณรอบข้างนี้นะครับ เดิมทีที่เห็นมีความรกๆอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะมีต้นละมุด ขนุนแล้วก็มะม่วงก็มีอยู่2ต้นที่บังแสงไปหมดทำให้ไม้ที่เรามาปลูกที่หลังนะครับเขาไม่ได้รับแสงที่เพียงพอก็จะทำให้ ไม่ค่อยจะแตกกิ่งก้านใบสาขาออกมา นี่หลังจากที่ตัดออกไปแล้ว หลังจากที่ตัดต้นขนุนต้นมะม่วงลง พอต้นส้มโออยู่ตรงนี้ได้แสงเขาเริ่มแตกยอดครับเห็นไหมครับแตกยอดงามๆยอดอวบด้านนู้นนะครับ ปลูกมาเกือบปีแล้วครับแต่งามไม่ไปไม่มาเนื่องจากว่าเขาได้รับแสงน้อยถึงจะใบมีความเขียวเข้มก็จริงแต่ว่าการแตกยอดใหม่ของเขาจะไม่ค่อยแตกเนื่องจากว่าไม่ได้ปรุงอาหารนะครับ หลังจากที่ตัดต้นไม้ใหญ่ออกไปแล้วประมาณ2สัปดาห์เริ่มแตกยอดขึ้นมา ก็แสดงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้ต้นไม้ไม่งามมาจากเรื่องแสงอย่างเดียวเพราะว่าปุ๋ยด้านล่างนี้ผมใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด ปุ๋ยคอกแล้วก็ เคยฉีดพ่นปุ๋ยทางใบทางดินไปนะครับรวมทั้งเรื่องของเพลี้ยที่เป็นเพลี้ยหอยเป็นแมลงปากดูดผมก็เคยฉีดพ่นสารชีวพันธุ์ไปซึ่งทำให้เพลี้ยหอยที่อยู่ตามกิ่งนะครับเขาหลุดร่วงมองเห็น ชัดเจนเลยแหละครับว่าเพลี้ยเนี่ยหลังจากที่ฉีดพ่นไปครั้งแรกแล้วก็ห่างไปอีก3วันก็มาฉีดพ่นอีกครั้งหนึ่งได้ผลดีมากๆที่ผมใช้ก็คือมีไวท์ออยล์ อย่างแรกแล้วก็ผสมกับ เชื้อสารสกัดจาก ธรรมชาติชื่อพรีโมเทคครับก็ฉีดพ่นผสมกัน ได้ผลดีมากๆหลังจากนี้ก็มาติดตามกันครับว่าการเติบโต หลังจากที่ตัดกิ่งไม้ออกไปแล้ว2สัปดาห์ก็เป็นที่26 กรกฎาคมนะครับดูว่าที่ผมมาอัปเดตแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะครับดูว่าต้นโอส้มโอต้นนี้เนี่ยจะเติบโตได้ดีประมาณไหน1ปีต่อจากนี้เขาจะโตได้ขนาดไหนแล้วก็เขาจะติดผลให้ผลได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งก็วางแผนไว้ว่าประมาณ2ปีหลังจากนี้ประมาณอีก2ปีเนี่ยเขาน่าจะ ได้ดอกได้ผลให้เราได้ชื่นชมแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมใน วันเสาร์นี้นะครับสวัสดีทุกท่านในวันหยุดนะครับขอบคุณทุกการรับชมอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ